บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน ผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 19 เดือนสิงหาคม ในหัวข้อเรื่อง จดจำและเฉลิมฉลอง และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม ลูกาบทที่ 22 ข้อ 14 ถึง 23 นะครับ พระธรรมลูกาบทที่ 22 ข้อ 14 ถึง 23 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เมื่อถึงเวลาพระองค์ทรงเอนพระกายเสวยพร้อมกับอัครทูต พระองค์ตรัสกับเขาว่า เรามีความปรารถนาอย่างยิ่งที่จะกินปัสกานี้กับพวกท่าน ก่อนเราจะต้องทนทุกข์ทรมาน ด้วยเราบอกท่านทั้งหลายว่า เราจะไม่กินปัสกานี้อีก จนกว่าจะสำเร็จความหมายของปัสกานั้นในแผ่นดินของพระเจ้า พระองค์ทรงหยิบถ้วยโมทนาพระคุณแล้วตรัสว่า จงรับถ้วยนี้แบ่งกันดื่ม เพราะเราบอกท่านทั้งหลายว่า เราจะไม่ดื่มน้ำผลแห่งเถาองุ่นต่อไปอีก จนกว่าแผ่นดินของพระเจ้าจะมา พระองค์ทรงหยิบขนมปังโมทนาพระคุณแล้วหักส่งให้แก่เขาทั้งหลายตรัสว่า นี่เป็นกายของเรา ซึ่งได้ให้สำหรับท่านทั้งหลาย จงกระทำอย่างนี้ให้เป็นที่ระลึกถึงเรา เมื่อรับประทานแล้วจึงทรงหยิบถ้วยกระทำเหมือนกันตรัสว่า ถ้วยนี้ซึ่งเทออกเพื่อท่านทั้งหลายเป็นคำสัญญาใหม่โดยโลหิตของเรา แต่ดูเถิด มือของผู้ที่จะอายัดเราไว้ก็อยู่กับเราบนโต๊ะเพราะบุตรมนุษย์จะเสด็จไปเหมือนได้ทรงดำริไว้แต่ก่อนแล้ว แต่วิบัติแก่ผู้นั้นที่จะอายัดพระองค์ไว้ เหล่าสาวกจึงเริ่มถามกันและกันว่า จะเป็นใครในพวกเขาที่จะกระทำการนั้น คุณผู้ฟังครับ วันที่ 6 เดือนธันวาคมปี 1907 แรงระเบิดได้สั่นสะเทือนชุมชนเล็กๆในรัฐเวสต์เวอร์จิเนีย เป็นหายนะร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์อุตสาหกรรมเหมืองถ่านหิน ชาวเหมือง 360 คนเสียชีวิต และประมาณการว่าโศกนาฏกรรมนี้ทำให้มีหญิงม่ายประมาณ 250 คนและเด็กนับพันที่ไร้พ่อ นะครับนักประวัติศาสตร์กล่าวว่า งานไว้อาลัยครั้งนั้น คือที่มาของการเฉลิมฉลองวันพ่อในสหรัฐในเวลาต่อมานะครับความสูญเสียครั้งใหญ่ก่อให้เกิดการจดจำและการเฉลิมฉลองในที่สุด คุณผู้ฟังครับ โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์เกิดขึ้นเมื่อมนุษย์ตรึงองค์พระผู้สร้างของพวกเขาที่กางเขน กระนั้นนะครับช่วงเวลาที่มืดมนนั้น ก็นำมาซึ่งการจดจำ และการเฉลิมฉลอง ในค่ำคืนก่อนที่จะทรงถูกตรึง พระเยซูทรงหยิบของในเทศกาลปัสกาของอิสราเอลมา และจัดให้มีการฉลองเพื่อระลึกถึงพระองค์เอง บันทึกของลูกาบรรยายไว้อย่างนี้ว่า พระองค์ทรงหยิบขนมปัง โมทนาพระคุณแล้วหักส่งให้แก่เขาทั้งหลายตรัสว่านี่เป็นกายของเราซึ่งได้ให้สำหรับท่านทั้งหลายจงกระทำอย่างนี้ให้เป็นที่ระลึกถึงเรา คุณผู้ฟังครับ จนถึงทุกวันนี้นะครับทุกครั้งที่เรารับศีลมาสนิท เราก็ได้ถวายเกียรติให้กับความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่มีต่อเรา โดยการระลึกถึงราคาที่ทรงจ่ายเพื่อช่วยกู้เราและเฉลิมฉลองของประทานแห่งชีวิตจากการเสียสละของพระองค์ ตามที่ชาญเวสลีย์ได้เขียนไว้ในเพลงนมัสการว่า ความรักประหลาดเป็นได้อย่างไร ที่ผู้ไถ่วายพระชนเพื่อข้า คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า บ่อยครั้งแค่ไหนที่คุณพบว่าตัวเองเพียงแค่รับศีลมาสนิทไปตามพิธีกรรมเท่านั้น นะครับและวิธีใดบ้างที่จะทำให้คุณจดจ่อที่กางเขน และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับ ช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า เมื่อข้าพระองค์ไปที่โต๊ะพิธี พระองค์เจ้าข้าขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ได้ระลึกว่าเพราะเหตุใดการให้อภัยโทษบาปของข้าพระองค์ จึงสูงส่งยิ่ง และขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ เฉลิมฉลองความรักอันยิ่งใหญ่อัศจรรย์ของพระองค์ อธิษฐานในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังทีมงานของเราหรือสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวัน ติดต่อผ่านช่องทางดังนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรนะครับจากหน้าซองส่งถึง ภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมาก กรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสามารถโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน ผมสันทัดพร้อมกับทีมงานก็ถือโอกาสลากันไปก่อน พบกันใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
บนไม้กางเขนพระเยซูรับความตาย ใจแตกสลายร่างกายไม่มีชิ้นดี น้ำตาไหลหลั่ง โลหิตท่วมปฐพี หมดสิ้นราคี ชีวิตพ้นภัยทุกตรม ยอมสิ้นพระชน พระเยซูให้อภัย โลหิตหลั่งไหล ท่วมท้นไปทั้งกายา ทรงยกโทษทัน ด้วยความรักและเมตตา ทรงทอมอุรา จากฟ้าลงมาสู่ดิน ยอมแม้ต้องไว้ชน ยอมเจ็บยอมทน เพื่อคนทั่วทั้งโลกา แบกไม้กางเขนเดินสู่แดนมรณา ทรงไทยชีวา วิญญาณโลกสู่สวรรค์ องค์พระเยซู เป็นความหวังและความจริง นำทุกชีวิต สู่ดินแดนพระบิดา รับสันติสุข พ้นทุกบาปที่ผ่านมา พ้นมรณา วิญญาณสู่เมืองสวรรค์ ยอมแม้ต้องวายชน ยอมเจ็บยอมทน เพื่อคนทั่วทั้งโลกา แบกไม้กางเขนเดินสู่แดนมรณา ทรงไทยชีวา วิญญาณโลกสู่สวรรค์ องค์พระเยซู เป็นความหวังและความจริง นำทุกชีวิตสู่ดินแดนพระบิดา รับสันติสุข พ้นทุกบาปที่ผ่านมา พ้นมรณา วิญญาณสู่เมืองสวรรค์ รับสันติสุข พ้นทุกบาปที่ผ่านมา พ้นมรณา วิญญาณสู่เมืองสวรรค์